วันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้นะคะเรามาที่ร้าน Grow Tea ค่ะทะเล
แต่ว่าร้านปิดเหรอ ร้านปิดเหรอ อะไรอะไร
โอเคใช่วันนี้ร้านปิดแต่ว่าเขาเปิดให้มา Workshop ค่ะทำชาชงชาเขียว
โอเค เพราะฉะนั้นเราจะเข้าไปทางที่ร้านปิดนี่แหละค่ะ ไปเลย
อ่ะ
เนื่องจากเราอะได้เข้าสู่วงการมัทฉะแล้วค่ะ
แต่ชงไม่เก่งไม่เป็นใช่
แต่ชงไม่เป็น ก็เลยอยากจะมาเรียนรู้ว่าแบบเฮ้ยที่ถูกต้องมันต้องทำยังไง
เคลือบเคลือบไหม
ลื่น เคลือบเคลือบพูดอะไรก็เชื่อหมดเลย เกรงนะเนี่ย ชงทั้งวันก็คือ
ไม่ไม่เมื่อย
ไม่เมื่อยเลยเหรอ ยากอะหลังจากกินชาเขียวมาหลายแก้วกันได้กินขนมมันดีนี้ <laughs> ยังทนกินสิ่งที่ฉันชงได้อยู่ไหม
ก็ถ้ามึงชงกูก็กินอินอ่ะเข้าใจปะก็จะไม่ได้คาดหวังอะไรมากแต่ว่าตอนนี้มาเรียนวิชานี้แล้วต่อไปฉันจะคาดหวังแล้วนะ
เอ่อ Workshop ชื่อเอ่อ Basic Matcha Brewer ค่ะ ก็คือจะเป็นหลักสูตรพื้นฐานสำหรับการที่จะเป็นนักชงมัทฉะ
ซึ่งถ้าเราแบบ no พื้นฐานเลยก็ได้ฮะ
ก็เรียนได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปูพื้นฐานเกี่ยวกับพวกหลักการชิม
โอเคค่ะ
ซึ่งจะสำคัญมากในการชงมัทฉะให้ด้วย
ต้องชิมเป็นก่อนถึงจะชงเป็น
ใช่ค่ะ ต้องชิมเป็นก่อนถึงจะชงได้ เหมือนเวลาเราอยากจะทำอาหารเราก็ต้องแบบลองกินก่อน
อ๋อ
ที่ร้านเราก็จะเน้นหลักการชิมรส
อื
สำคัญ
ม อยู่นักเรียนตั้งใจเรียน
อันนี้ อุตสาหกรรมการผลิตมัทฉะที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม สไตล์การผลิต ซึ่งเกี่ยวข้องกับสิ่งสำคัญก็คือ character ในเรื่องของ aroma body แล้วก็สัมผัส คำแรกที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ O O I K A อันนี้จะแปลว่าอโรมาทางชา วันนี้ทุกคนกินของภูมิภาคเกียวโตอุจิหมดเลยนะคะ ไม่มีภูมิภาคอื่น
ตัวแรกที่เราจะได้ชิมนะคะ คือโอยกะ
ให้กินยังเอายัง
ยังให้ดมก่อน
เอา
ดมก่อนค่ะ
อันนี้
อันแรก อันแรกตลาดปลา ตลาดปลา
อ่าลองชิมดู
ชิมได้แล้วค่ะ เริ่มจากฝั่งมารีนก่อน ฝั่งตลาดปลาก่อน หวานปลายเนาะ
หวานปลายๆรู้สึกว่า body light หรือว่าหนาคะ
หนา
หนาไม่โจ๋งโจ๋งเนาะ
จงเหลง
อ่าไม่โจ๋ง
โจงเหลงค่ะแปลว่าเจือ
นะคะ อ่า
แปลว่ามีน้ำ
จาง
เจือจาง
มาก
แปลว่าเจือจาง
อ่าโอเคทีนี้รู้สึกว่ามันมีความ oily ไหมลื่นๆไหมเคลือบเคลือบไหม
ลื่นเคลือบเคลือบพูดอะไรก็เชื่อหมดเลย
อ่าทีนี้พอกินตัวแรกปุ๊บขยับไปกินตัวที่สอง อ่าตรงเกียวโตเนี่ยมันจะมีอากาศที่เย็นค่ะแต่ยังมีแสงแดดอ่าก็ยังมีแสงแดดให้ต้นชาได้เริงร่าโตขึ้นมาแบบการสังเคราะห์แสงปกติทำให้การทำชาของฟูจิเนี่ยจะเน้นไปสไตล์ดั้งเดิมหรือ traditional ถ้าเป็นศัพท์ปัจจุบันเขาจะเรียกกันว่าแบบ old school หรือว่าการปลูกแบบส่งเสริมรสชาติสายพันธุ์การปลูกแบบส่งเสริมรสชาติสายพันธุ์เนี้ยมันจะมีแค่ที่อูจิได้เท่านั้นด้วย terroir หรือว่ารสชาติจากการปลูกภูมิอากาศดินเขาจะพูดกันว่าเป็นการปลูกที่ใส่ใจหรือว่า ให้ต้นชาได้เป็นตัวเองแบบธรรมชาติเนาะที่ร้านโกลก็จะชอบสไตล์นี้กัน
ใสกว่ามารีนิดนึงค่ะ
พอ body มันรู้สึกเบากว่ารสชาติที่เกิดขึ้นบนลิ้นก็เลยชัดกว่านะคะตัวที่สองอ่าทีนี้ไปตัวที่สามตัวนี้อร่อยเลยเป็นยาเมะตัวแรกของที่ร้านเราเหมือนกันเดบิวต์มาสามปีนะคะแต่
อืม
ตัวที่สามค่ะ
เป็นยาเมะที่ยังมีความมิติสนุกสนานในแบบโกลก็คือมีความ floral ด้วยมีความ
ยาเมะสไตล์เป็นแบบ smoke
fruity ด้วยนะคะ
อันนี้คือแค่กลิ่นก็ชอบแล้วอะ
อ่าตัวนี้ body เป็นไงคะนมนม
body เหมือนนมใช
อ่า
่
อืม
ถั่ว
มีความถั่ว
วอลนัท
ถั่วอะไรไม่รู้
ถั่วอะไรไม่รู้แต่ว่าเป็นเป็นถั่วเปลือกแข็ง
เออใช่
อ่า โอเค อันนี้รสชาติคล้ายแมคคาเดเมียนะคะ
อื
สุดท้ายเราชอบอันนี้สุดป่ะ
ม
อ่าวันนี้เราจะมาสอนในเชิงแบบว่าเราชงหลักการแบบ tea sommelier ก็คือชงชายังไงให้สมดุลที่สุดเวลาเราชงชาเนี่ยเราจะชงยังไงให้รสเปรี้ยวหวานเค็มขมอูมามิของชาตัวนี้เนี่ยมันออกมาได้ครบโดยที่ไม่ได้ชงแล้วก็แบบขมอย่างเดียวหรือว่าชงแล้วไม่ได้แค่หวานอย่างเดียวมันมีนะคะชงชาแล้วมีแค่รสหวานต่อไป liquid อันนี้จะไปในเชิง pairing เลยอยากจะถามว่ามัทฉะเวลาเจอน้ำทุกคนคิดว่าได้รสชาติโทน strong หรือว่า light ก็คือจะได้โทน strong นั่นเองนะคะทีนี้เวลาชงกับนมอ่าคิดว่าจะได้
ชงกับนมได้ลาเต้
อ่า
ยายบอลบอกว่าชงกับนมได้ลาเต้
ได้
ถูกไหม
อันนี้ถูกให้คะแนนชงกับนมได้ลาเต้ถ้าชงกับนมอ่ะมันจะได้โทนสมดุลอ่าแล้วอันข้างล่างค่ะชงกับนมกับน้ำผสมกันถ้าพูดง่ายก็คือแบบ dirty ก็คือจะเป็นแบบคลาสสิกลาเต้แบบญี่ปุ่นนั่นเอง อันนี้ก็จะได้ความ balance แต่ว่าจะได้ครบทุกโทนอ่าเพราะฉะนั้นการชงแบบคลาสสิกลาเต้หรือว่า dirty อ่ะมันเป็นหลักการของคนญี่ปุ่นที่เขาคลั่งในความ balance ของรสชาตินะคะคือเขาจะไม่ยอมชงนม pure อ่ะ เพราะว่ารสชาที่เหลืออยู่อ่ะมันโดนบดบังไป เขาก็เลยไม่นิยมกัน
แล้วอย่างเวลาเราไปกินมัทฉะลาเต้ตามร้านเนี่ยในกรุงเทพทั่วไปเนี่ยปกติเขาชงน้ำนมหรือนมอย่างเดียวอะค่ะ
ค่ะ โดยทั่วไปเขาก็จะนมอย่างเดียว คนไทยอาจจะชอบกินรสจัดกลมกล่อมครบรสใช่ไหมคะ แล้วก็ด้วยรสชาติของมัทฉะค่ะ มันเป็นวัตถุดิบใหม่สำหรับคนไทยเนาะ มันไม่ใช่รสชาติที่คุ้นชินปุ๊บ ก็เลยปรับ adapt เป็นสไตล์แบบตะวันตกก็คือเป็นลาเต้
คือแอบชอบการชงน้ำกับนมมากเลยอะแล้วเราเวลาเราไปสั่งที่ร้านเราแบบขอแบบน้ำกับนมได้ไหมคะ
อ่าส่วนมากเขาก็จะเป็นหมวดแบบ dirty หรือว่าคลาสสิกลาเต้ค่ะ อาจจะถามหาเขาเลยว่ามีหมวดนี้ไหม
ร้านโกลมีไหมคะ
มีค่ะ เอ่อมีค่ะ มี จะมีสองเมนูนะคะ จะมี ground dirty กับ brewing dirty ค่ะ
อ่าโอเค
โอเค เดี๋ยวเรามา เดี๋ยววันนี้จะสอนทั้งหมด สองท่าการสกัดนะคะ ก็คือจะมีสำนักอุระเซงเกะนะคะ ก็คือที่ทุกคนคุ้นชินเป็นแบบฟันปลานะคะ หรือตัว M อันที่สองก็คือเป็นสำนักโอโมเตะเซงเกะนะคะ ซึ่งโอโมเตะเซงเกะเนี่ย มันจะทำให้เกิดรสที่มี character เฉพาะ แล้วก็สามารถที่จะไป adapt ในการชงต่อเองได้ เดี๋ยวเริ่มต้นนะคะ ก่อนที่จะชงขั้นตอนแรกก็คือเป็นการดูแลรักษาอุปกรณ์นะคะ ตัวชาเซนนั่นเอง ให้ทุกคนนะคะ เอาชาเซนแบบ warm กับน้ำน้ำร้อนในบีกเกอร์ก่อนนะคะบีกเกอร์ด้านข้าง เหตุผลทำไมถึงต้อง warm เหตุผลก็คือมีหลายอย่างมาก แต่สิ่งสำคัญก็คือยืดอายุการใช้งานนั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าตัวชาเซนนะคะมันจะทำจากไม้ไผ่ เพราะฉะนั้นไม้ไผ่เป็นวัสดุเป็น material ที่มีความเปราะแล้วก็แตกหักได้ง่าย เมื่อเขาแห้งหรือไม่มีความชื้น ทีเนี้ยถ้าเราจะทำยังไงให้เขาแบบแข็งแรงอยู่กับเราได้นาน เราก็ต้องทำให้เขาเหนียว แล้วก็แข็งแรง เวลาตีไม่แตกหักง่าย ไม่เปราะ ก็ด้วยการ warm ด้วยน้ำร้อน เราอ่ะจะให้ความสำคัญในเรื่องแปรงชาเซนมาก เพราะว่าหนึ่งคือเขาเป็นเหมือน ถ้าซามูไรก็คือเหมือนดาบซามูไร เป็นเหมือนกับงาน craft ศิลปะขั้นสูงด้วย แล้วก็การที่เราจะเปลี่ยนเขาบ่อยๆอ่ะ มันก็จะเปลืองเงินด้วย <laughs> เราก็ต้องดูแล ต้องดูแลรักษาเขาให้ดีที่สุดนะคะ อ่า
แพงค่ะอันเนี้ย
อ่า นะคะ ทีนี้พอเขาเริ่มเหนียวคงทนและเริ่มยืดหยุ่นเริ่มมีสปริงแล้ว เราก็เอามาใส่ไว้ในชามตีนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะสอนโชว์แล้ว
มีมีท่ายืดก่อนชงมัทฉะไหมคะ
ถ้ายืดก็คือให้ทำ
อันนี้อันนี้เรื่องจริงเหรอ
จริงเราทำเองนะลงมือ
โอ
จริง
้
แล้วก็ให้หมุนคอนะคะ อ่าหมุนคอหน่อย ทีนี้ทุกคนหยิบชาเซนขึ้นมาด้วยสามนิ้วนะคะ แนะนำว่าให้จับแบบประมาณตรงข้อไม้ไผ่ตรงนี้ ทีนี้ให้ทุกคน เอาออกมาแบบนี้ แล้วก็ให้ยึดจุดหมุนตรงกลางก็คือข้อมือของเรานะคะสะบัดหน้าหลังเข้ากันมีความ balance กัน ให้สะบัดแค่ข้อมือ อ่าตีข้อมือ โอเค เริ่มต้นนะคะ อ่า ให้เอามืออีกข้างหนึ่งนะคะจับชาม แล้วก็วางชาเซนตรงกลางนะคะ แล้วก็เริ่มชงแบบที่เราลองฝึกเมื่อกี้ ต่อไปนะคะ อันนี้ซ้อมกันแล้ว ทีนี้จะมาสอนท่าอุระเซงเกะที่ถูกต้องนะคะ ก็คือเคลื่อนที่เหมือนไม่เคลื่อนที่ แล้วมันก็จะฝึกความแบบสมาธิไปด้วย อ่า แต่ว่าต้องอัตราเร่งที่คงที่ค่ะ
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวอาจจะเข้าไปดูใกล้ๆกันก็ได้ เดี๋ยวบอสชงไปเรื่อยๆ ให้นักเรียนสังเกต ลองสังเกตดูว่าคือบอสอะขยับแล้ว แต่เหมือนไม่ขยับนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยคือ สมดุลมากๆนะคะ มีความ balance มาก อ่า ประมาณนี้ครับ โอเคเลย
เกรงนะเนี่ยชงทั้งวันก็คือ
ไม่ไม่เมื่อย
ไม่เมื่อยเลยเหรอ
ใช่
มีคนเมื่อยค่ะ โตกุมิโดรินะคะชงแบบอุระเซงกิ
แบบอุจิ อันนี้คือกราฟของกลิ่นของอุระเซงเกะ คือตอนแรกเขาจะไม่มีกลิ่นเพราะว่าเราเหมือนกินฟองอากาศเข้าไป มันจะมีความบดบังอยู่ สักพักเขาจะหินตรงกลางช่วง middle note นะคะ แล้วสักพักกลิ่นก็จะ drop หายไป อันเนี้ยคือสไตล์ของอุระเซงเกะอะอุระเซงเกะจะไม่ long after taste ถ้าเกิดชงฝัดอากาศมากเกินไปยิ่งไม่ long ยิ่งแบบไม่มีกลิ่นเลยด้วยซ้ำต้องชงน้ำเท่านั้น
อ๋อ
ชงน้ำจะอร่อยสุด แต่ถามว่าเราเราชงแบบนี้กับนมได้ไหมก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วอะ fat
มันจะกลบ
นมคือไขมันเนาะมันก็จะกลบ
อืม
ตั้งคือคือมันอะอโรมามันไม่ค่อยชัดอยู่แล้วอะค่ะมันก็จะยิ่งไม่ชัดไปเลย
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นอะการชงมัทฉะลาเต้ก็จะบอกว่าปราบเซียน แบบชงยังไงให้รสชากลิ่นอะไรมันชัดอะมันปราบเซียนอยู่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอะสมมติว่าเราชงกับนมด้วยการแบบชงแบบข้นก่อนแล้วค่อยเติมนมไปทีหลังสมมติว่าเป็นลาเต้ pure ไม่ใช่แบบคลาสสิกลาเต้เนาะ ก็แนะนำว่าให้แค่คนๆเป็นดอกไม้หรือแค่ฝัดเบาๆก็พอ จะได้รสชาที่ balance ที่สุดกว่า ทีนี้ท่าต่อไปนะคะคือโอโมเตะเซงเกะโอโมเตะเซงเกะตียังไงอ่าเริ่มแรกให้เอาชาเซนวางไว้ตรงกลาง อันที่สองก็คือให้น้องมาพิงขอบถ้วย โดยที่จุดยังอยู่ใช่เฉียง
เฉียงทางไหน
ต่อไปก็คือให้เอามือเข้าไปจับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จับให้สมดุลนะคะ แล้วก็หมุน มันจะคล้ายตีไข่แต่ว่าตีไข่เขาจะแหวกตรงกลางท่านี้เหมือนเหมือนจะง่ายแต่ว่าก็ต้องใช้ความเข้าใจนิดนึง
ยาก
อ่าสังเกต body น้ำก่อน คิดว่า body น้ำมันฟองน้อยกว่าเมื่อกี้
ฟองน้อยกว่า
อ่า ตัวนี้คือที่เขาเรียกกันคือท่าพระจันทร์นั่นแหละท่าแบบให้ฟองเป็นรูปพระจันทร์นะคะ
อ๋อ
ในพิธีชงชา ก็คือโอโมเตะนี่เองอ่า ทุกคนเรียงเตรียมรับแรงกระแทกนะคะ
อุ้ย
แรงกระแทกเลย
กระแทกเลยเหรอชงแบบโอโมเตะแซงเกะ
สังเกตรสที่เกิดขึ้นบนลิ้น
อืม ทำไมมันเข้มกว่าเข้มกว่าป่ะ
เข้มกว่า
เออเพราะฟองอากาศน้อยกว่าป่ะคะ
ใช่ค่ะให้เปรียบเทียบก็คือว่าการที่เราสกัดด้วยวิธีแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้รสที่เกิดขึ้นบนลิ้นอ่ะจัดแล้วอโรมามันค่อยๆฟุ้งขึ้นมา
อืม หอม
เพราะว่าเหมือนเราเหมือนเราแบบเอาผงชามาแบบเลียเลยอ่ะทำให้เราได้รสที่ลิ้นที่ชัดกว่า
เออ
แต่ถ้าเราชงแบบท่าโอราเซเกะเมื่อกี้นี้อะค่ะ มันเป็นการทำให้ชาละลายเข้ากับน้ำได้ดี ชามันก็จะกระจายตัวทั่วน้ำเลยถูกต้องไหมคะทำให้เราได้ทั้ง body แบบฟองอากาศที่นุ่ม แล้วก็จะได้รับรสตอนท้ายที่ขม เพราะว่าเทนนินมันถูกสกัดมามากกว่านั่นเอง ค่ะ อันเนี้ยคือโน้ตของสองสไตล์การชงที่ต่างกันชัดเจนในวันนี้ที่จะแบบมาสอน guideline ว่าจริงๆแล้วอ่ะการสกัดชาเนี่ยมันตัวแปรสำคัญเลยก็คือการ อัดออกซิเจน ก็คือการฝัด หรือว่าการที่เราทำให้เขาละลายมากละลายน้อย ถ้าเขาละลายเข้ากับน้ำได้ดีเลยอ่ะ รสเขาก็จะค่อนข้างที่จะแบบ balance ขึ้นนะคะ ไม่ได้แบบรสจัดเหมือนตอนนี้ที่เรากินโอโมเตะ
ยากอ่ะ
ท่านี้ยาก ถ้าให้สรุปเลยนะคะ ก็คือว่ากลิ่นมันจะมาแค่ช่วงแรกค่ะ แล้วก็ drop ไปเลย อันนี้คือจะเป็นโอโมเตะ มันจะแบบกลิ่นมันจะไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ ถ้าถ้าเน้นเลยก็คือว่าโอโมเตะมันจะเน้นรสที่ลิ้นค่ะ เพราะว่าโมเลกุลชามันยังใหญ่อยู่ นะคะ แล้วก็เน้นสกัดพวกรสชาติหวานในช่วงแรกเนาะ อันนี้คือโอโมเตะนะคะ
พี่บะหมี่ทำหน้าเหมือนกินโซจูอะตอนนี้
<laughs> หวานหวานเนาะ อ่า body แบบน้ำน้ำ
เบาอ่ะ แต่ฝาดชัดมากเลยอ่ะ
เบา ฝาดชัดตอนท้าย
เออ
อันเนี้ยที่มันที่ top note มันหวานเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันยังสกัดไม่ไม่ถึง step รสเค็มรสเปรี้ยวรสอูมามิ
อ่า
มันถึงแค่ step หวานแล้วก็เอ๊ะน้องโดนชะงัก
เพราะเราตีช้า
ตีเบาไป
ตีเบา
อันเนี้ยคือโน้ตเดียวกันกับที่บอสชงเลย แต่แค่ รสชาติ sequence มันอาจจะต่างกันด้วย under หรือ over extract แต่จริงกราฟโน้ตเหมือนกันทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับหมวดเมนูเขา
ยากเหมือนกันนะ
ตัวแปรต่างกันแค่คน
สรุปก็คือมาซื้อเขากินเหมือนเดิมค่ะร้านโกรนะคะ
ใช่นอกนั้นเท่ากันหมดเลย
จะได้กินขนมแล้วค่ะหลังจากเรารับคาเฟอีนไปเยอะ ได้เวลากินขนมซากุระโมจิค่ะ เป็นขนมของที่ร้านโกร
เขาให้แวะพักเขากลัวน้ำตาตก ไม่หวานนะ
ไม่หวานมาก อร่อย ชอบที่มันเค็มๆนิดๆ หลังจากกินชาเขียวมาหลายแก้วกันได้กินขนมมันดีนี้ <laughs> อันนี้เป็นใบซากุระหมักเป็น แปดสิบ ปีนะคะ พี่บะหมี่ไปหามาจากญี่ปุ่น อืมแป้งดีอ่ะ คือตอนแรกเรา expect ว่ามันจะเป็นแป้งแบบโมจิยืดๆอ่ะ อืม แต่ว่าอันนี้มันเหมือนเป็นแป้ง
เป็นแป้งโมจิแล้วก็มีปรับสูตรให้มัน modern ขึ้นค่ะให้มันแบบให้มันมีกลิ่นที่ฝรั่งขึ้นนิดนึง
อ๋อ เออ รู้สึกมันไม่ใช่แบบ traditional โมจินิดนึง
ที่นี่จะเป็นแนวแบบ
อร่อย
contemp จะปรับ
เป็นซากุระโมจิแบบ contemporary
ใช่อะ
อร่อย บทเรียนจากวันนี้ <laughs> ถ้าเราไปชงแล้วเราแบบพบว่า
ค่ะ
อุ๊ย มันหวานนำหวานขึ้นมาก่อน หวานชัด แล้วฝาดปลายอ่ะ แปลว่าเรา under
ใช่ค่ะ
อ่ะ แต่ถ้าเกิดเราตีแล้ววิฟองเยอะมากกว่าจะได้รสคือนานแบบกว่ารสจะมามันมันช้า
อืม
แสดงว่าเรา over
ใช่ค่ะ
อ่า แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคำแรกเข้าไปเป็นแบบครีมก่อนนิดนึงแล้วรสมาต่อเลยอ่ะ อันนี้คือเราพอดี
พอดีใช่
โอเค
เข้าใจได้ดีมาก
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะ
โอเคเลย
ต้องกลับไปทดสอบที่บ้าน ฉันจะไม่ชงให้เธอสู้บะหมี่ชงได้ไงอ่ะ ซื้อกินเองแล้วกัน คืออยู่บ้านเนี่ยรับหน้าที่ชง แต่ว่าแบบวันนี้พบแล้วว่าฉันช่างอ่อนด้อยได้ประสบการณ์ ยังทนกินสิ่งที่ฉันชงได้อยู่ไหม
ก็ถ้ามึงชงกูก็กินกินอ่ะเข้าใจปะ
กินกินไป
ก็กินกินไปแล้วก็จะไม่ได้คาดหวังอะไรมากแต่ว่าตอนนี้มาเรียนวิชานี้แล้วต่อไปฉันจะคาดหวังแล้วนะเออ
กูรู้สึกท้อใจ
ขอบคุณทุกคนที่มาเรียนกับทีมโกรวันนี้นะคะคิดว่าวันนี้ความรู้ที่สอนไปค่ะจะเป็นเหมือนพื้นฐานสำคัญของการที่จะแบบว่าฝึกชงกินเองที่บ้านด้วยความเข้าใจในของวัตถุดิบจริงๆนะคะให้คิดว่าตัวชาก็คืออาหารวัตถุดิบอาหารชนิดหนึ่งเราจะเล่นแร่แปรธาตุยังไงก็ได้ค่ะไม่มีอะไรถูกผิดแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะที่มาเรียนกับพวกเราถ้าวันนี้บริการอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ